ที่น่าเจ็บใจคือไม่ได้สู้เฉพาะทักษิณชินวัตร ช่วงหลังเนี่ย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นรัฐบาลก็สู้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกเรื่องอะไรท่านผู้ชม เรื่องเขมร สู้กับนพดลปัทมะยังไม่พอยังมาสู้กับพรรคประชาธิปัตย์อีกโดยที่พรรคประชาธิปัตย์ เจรจา หัวกับฝ่ายเขมร ไอ้ที่ที่เป็นตรงกลางไอ้ตรงทะเลแถวตราดนั่นนะที่บอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนอ่ะ ทำไมผมถึงกล่าวได้เพราะว่าผมเนี่ย เห็นกับตาผมเอง ผมไปฮ่องกงวันหนึ่งแล้วผมยืนอยู่บนชั้นสอง ยืนพักผ่อนผมมองลงไปที่ล็อบบี้ที่มีโต๊ะกาแฟกินท่านผู้ชมรู้ว่าผมเจอใคร สุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนั่งคุยกับซกอัน ตัว
อืม
จำนั้นผมเคยพูดผมไม่เคยไว้ใจคุณสุเทพ คุณสุเทพไปคุยอะไรกับซกอัน ต้องมีนัดหมายกันแน่นอน อย่างแน่ที่สุด